ไหลไปเลยไหลไปเลย
ที่ พูดมาเนี่ยมันน่าจะโดนก่อนมันน่าจะโดนก่อน แปดปีพลเอกประยุทธ์
อืมอืมใช่ ครับ
เราเองก็เขย่ากันพอสมควรว่าทำไมไม่สั่ง ใช่ไหม
อ่าฮะ
ทำไมไม่สั่งให้ยุติการทำหน้าที่หรือพักการทำหน้าที่ไว้ก่อน
เออ ครับ
ผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ปปช กินยาขยันอะไรเข้าไปช่วงนี้
อือฮึ
ขยันออกหมัดเหลือเกินหรือขยันทำหน้าที่เหลือเกิน
อืม อ่าฮะ
ใช่ไหมฮะ แล้วก็ล่าสุดนะอันนี้หน่อยในส่วนของแฟนๆรายการเราหลายคนอาจจะดูอยู่ นะครับ
ครับ
ตอนนี้ดอนเมืองไปแล้ว
ไปแล้วคือ
น้ำมาแล้ว
อ๋อ <laughs> ตายตายตาย
ผู้ว่าชัชชาติไปบัญชาการแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะเอาอยู่หรือเปล่านะเออ
อ่าฮะ
อ่ะ
เออ
ผมมองผมชวนดูอย่างนี้นะครับว่า
อืม
เอากรอบก่อน
อืม
ตอนนี้ ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยรับเรื่อง
ครับ
ร้องคำร้องเรื่องคุณสมบัติ ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าดำรงตำแหน่งครบแปดปีหรือไม่ครบแปดปี ตามรัฐธรรมนูญปีสองพันสิบไป
อ่าฮะครับ ครับ อืม
พอรับไปนะครับรับไป รับไปพิจารณานี่เขาเรียกว่าทางธุรการรับและรับเรื่องแล้ว
ครับด้วยมติเอกฉันท์เก้าต่อศูนย์อ่าฮะ
ก็มี ให้ ยุติการทำหน้าที่ชั่วคราวก่อน
ครับ
เพื่อ รอระหว่างการพิจารณา
อืม
เพราะฉะนั้นตามกฎหมายก็คือรองนายกรัฐมนตรีคนที่หนึ่งก็ต้องขึ้นทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีแทน
ครับ
ถ้าเขาประเมินกันนี่ผมเห็นนักวิชาการนักวิชาเกิน นะครับสื่อเล็กสื่อใหญ่ก็ประเมินกันว่าไม่น่าจะเกินสองเดือน
อือฮึ
คำวินิจฉัยจะออกมา
ครับ
ตอนนี้ก็บอกว่าสองเดือนเนี่ยนายกรักษาการเนี่ยถ้าสองเดือนเนี่ย
อืม
นะครับ
อือฮึ
ออกมาแล้วลุงตู่ได้ไปต่อ
ครับ
สมมุตินะ
อ่า
หรือออกมาลุงตู่ไม่ได้ไปต่อก็ต้องมีการสรรหานายกรัฐมนตรีคนใหม่ผ่านกระบวนการทางรัฐสภา
ครับ อืม
สิริรวมแล้วผมคิดว่าลุงป้อมนั่ง ประเมินเนี่ยสี่เดือน
อืมครับ
ผมก็คิดว่าสี่เดือนเนี่ยลุงป้อมแกคงไม่ทำอะไรหรอก
อ่าฮะ
แกก็จะแกก็จะมาด้วยแบบยันกันผีเลยอ่ะกูเป็น
อืม
นายกรักษาการจะทำอะไรได้โดยมารยาทเขาไม่ทำกันหรอก
อือฮึ
เพราะนั้นสิ่งที่คุณศักดิ์ใจถามมาผมก็บอกว่า สถานการณ์บ้านเราก็คงจะทรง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 ไปกับสถานการณ์โลกกับสถานการณ์ในไทยอยู่แบบนี้แหละ
อืม อืม
เป็นคนป่วยซึมโรคไป
ครับ
แต่
เออ
ถ้าลุงป้อมจะทำมันก็ทำได้นะ
ครับอืม
ผมคิดว่าสังคมคงไม่มีใครไปว่าลุงป้อมหรอกว่าเป็นนายกรักษาการไม่ควรทำอะไรเพราะตอนนี้สถานการณ์มันไม่ปกติ
อืม นะฮะ
ถ้าลุงป้อมจะทำเนี่ย
เออ
ลุงป้อมต้องฝ่าด่านข้าราชการที่ไม่น่ารักทั้งหลายก่อน
ครับ
นะครับแล้วก็ต้องฝ่าด่านข้าราชการที่เป็นคนเป็นเด็กปั้นของพรรคการเมืองและคนการเมืองให้ได้
อืม
นะครับและนอกจากนั้นจะต้องฝ่าด่านเครือข่ายการเมืองของพลเอก ประวิตรเอง
อืม
ซึ่งมีอยู่ทั้งพรรคเล็กพรรค
อือฮึ
ขนาดกลางพรรคใหญ่ทั้งสองทั้งสองฝ่ายทั้งรัฐบาลแล้วก็ฝ่ายค้าน
อืม ครับ
อย่าลืมนะครับพลเอกประวิตร ได้รับสัมญานามว่าทหารมาก connection
ครับ อืม
มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
อือฮึ
ถ้าไม่มาก connection ไม่มีตำแหน่งแห่งหนทางกองทัพเนี่ยในเครื่องแบบขึ้นมาถึงขนาดนี้
อืม
ไม่มีตำแหน่งแห่งหนทางการเมืองมาถึงขนาดนี้แน่
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าฝ่าด่านนี้ไม่ได้จะทำเนี่ยมันก็ทำได้ มันก็ต้องตั้งคำถามกลับไปว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ย
ครับ
ชีวิตก็มาผ่านมาถึงขนาดนี้เนี่ยผมไปนั่งไล่ดูประวัติชีวิตท่านนะโอ้ชีวิตท่าน ดีมากเลยไม่เคยยากลำบากเหมือนพวกเราเลยอะ
อือฮึ <chuckles> ครับ
ตั้งแต่เรียนหนังสือมาอะไรไม่เคยยากลำบากพวกเราบางที โอ้โหกว่าจะเดินกว่าจะมาเรียนได้นี่เดินกันตีนโป่งตีนเปิ่มอ่ะ
เออ
สายสาบอกตีนเปิ่มอ่ะนะฮะ
ครับ เออ
มาถึงก็ต้องห่อข้าวมากิน
อะฮะ
บางทีเห็นเพื่อนเห็นเพื่อนยืนดูในติมอยู่นี่ไปยืนมองเฮ้ยเสียดายมันย่อยแล้ว
อืม
ใช่ไหม
เออ
ชีวิตต้อง perfect มาตลอด
ครับ
นะครับ อยู่ดีมีระดับกินหรู
อืม
ถ้าคิดจะทำอะไรเพื่อสังคมเลือกที่จะวาระสุดท้ายบั้นปลายชีวิตเนี่ยคิดว่าใช้คนว่ากล่าวขวัญถึงเนี่ยก็ทำได้
อือฮึ ใช่ ใช่
เพียงแต่ว่าจะทำเรื่องหรืออยู่ประคองประคองไปแต่ประคองประคองไปนี่มันก็มีทางออกนะคุณ
อือฮึ
ศักดิ์ชัยและพี่ทวีและท่านผู้ชมครับ
อืม
ด้วยด้วยคาถาที่ว่าเป็นนายกรักษาการทำอะไรไม่ได้หรอกโดยมารยาทเขาไม่ทำอะไรกันเพราะมันจะผูกพันไปถึงรัฐบาลหน้าไง
ครับ อือฮึ อืม
จะมากันทรงนี้เชื่อผมเถอะแต่ที่เขาบอกมันจะผูกพันนั่นก็คือโปรเจกต์ขนาดใหญ่หรือเรื่องของการกู้ยืมเงินนั่นแหละที่เขาจะไม่ทำกัน
อืม
เพราะมันผูกพันไปถึงรัฐบาลหน้า
อืม ครับ
ไม่แน่บางบางทีเครือข่ายพลพรรครักลุงป้อมอาจจะยั่วลุงป้อมทำผมก็ไม่รู้นะ
อืม
เพราะลุงป้อมอ่ะกับเครือข่ายพวกเนี้ย เครือข่าย connection แกเนี่ยลุงป้อมก็น้องก็ก็ไม่ต่างจากลุงจิ๋วนะน้องๆลุงจิ๋วเหมือนกันนะจิ๋วหวานเจี๊ยบอ่ะ
อะฮะ ๆ ครับ
ใครมาลูบมาคำใครมาเข้าใกล้หน่อยใครมาโอ้ป๋าอย่างนั้นใครมาประคองป๋าอย่างนี้เพื่อเผลอจะ
อืม
ให้หมดอ่ะ
อืม อะฮะ
อันอันนี้อันตรายคนใกล้ชิดลุงป้อมเนี่ย อันตราย
ครับ
ซึ่ง
อ๋อ
ถ้าคนดีมาบอกให้ลุงป้อมทำนู่นทำนี่มันก็ดีแต่คนที่ไม่ไม่ไม่น่ารักมาบอกให้ลุงป้อมทำอย่างนู้นอย่างเงี้ยอันนี้เข้าสู่ชะตากรรมประเทศแบบที่คุณศักดิ์ชัยว่าแน่
ครับ
นะ
เออ
ก็มีหลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะสุปันแล้วถ้าเผื่อว่าลุงป้อมแกคิดจะทำอะไรดีๆฝากให้คนไทยเนี่ย
ใช่ อือฮึ
มีอะไรบ้างอะผมผมว่ามันมีหลายอย่างนะ
อืม
อาจารย์และพี่ทวี ถ้าลุงป้อมจะทำนะแล้วผมคิดว่าถ้าลุงป้อมทำเนี่ย
อือฮึ
โอ้มีแต่คนแซ่ซ้องสรรเสริญและไม่มีใครอ้างเลยว่านายกรักษาการก็ไม่ทำครับ
ครับ
สิ่งแรกนะ หรือโครงสร้างราคาพลังงานใหม่
อือฮึอือฮึ
เป็นนายกแล้วนี่
ครับ
อันไหนหน่วยงานไหนที่อยู่ในการดูแลของนายกเนี่ย
อืม
สั่งการได้แล้วนี่
ครับ
ใช่ไหมฮะ
อืม
อ้าวพลังงานมีอะไรบ้างโครงสร้างราคาน้ำมันเอาไง
ใช่ อืม
ใช่ไหมฮะโครงสร้างราคาน้ำมันเอาไง
อือฮึ
นะครับ สัญญาการซื้อไฟฟ้าล่วงหน้า
เออที่มีการประกันกำไรและต้องจ่ายตรงให้ให้ให้โรงไฟฟ้าเนี่ยเลิกจ่ายสักทีอ่าฮะ
พลังงานไฟฟ้าล่วงหน้า อ่า อ่า กับ
เออ
เปิดเสรี พลังงานไฟฟ้าพลังงานโซลาร์เซลล์
อืม ผมว่าอันนี้จะได้เห็นนะผมว่าอันนี้จะได้เห็น
โอ้คุณศักดิ์ชัยพี่ทวีและท่านผู้ชมถ้าบอกมาอย่างเงี้ยโอเคแน่นอนสี่เดือนสองเดือนสี่เดือนเนี่ยมันอาจจะทำอะไรไม่ได้แต่ถ้า
เออ
พลเอกประวิตรปักธงเรียกเครือข่ายทั้งหลายมาเฮ้ยทำเรื่องนี้นี่
อือฮึ
โอ้โห
อืม อือฮึ
มันจะเกิดอะไรขึ้นทุกคนจะแซ่ซ้องสรรเสริญเลยอ่ะ
ครับ โอ้ค่าไฟที่จะขึ้นเดือนกันยาเนี่ยอาจจะหยุดได้นะ
นะ
เออ
อ่า
ครับ